อุ้ยลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วเซลเซลว่ายน้ำครั้งแรกไง ดูสิกองเชียร์ก็จะประมาณนี้ กองเชียร์ก็ลุ้นไปด้วยนะคะ เซลจะโอเคไหมคะ
ได้ไปไหว้
ต้าอยากจะไปดูแลด้วยตัวเองเหรอคะอยากจะลงไปว่ายด้วยเลยเหรอคะอุ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงไปแล้ว กำลังใจให้พี่เซลกำลังใจอยากเล่นไหมคะกำลังใจอยากกระโดดไปด้วยไหมคะเนี่ยอุ้ยพี่เซลว่ายแล้วพี่เซลว่ายแล้ว โอ้ยพี่เซลว่ายแล้วพี่เซลว่ายแล้วเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้ยเก่งโอ้ยเก่งมาหาพี่ต้าแล้วมาหาพี่ต้าแล้วเซลเป็นไงลูกเหนื่อยไหมลูกน่าจะเหนื่อยหน่อยนะ
เขาดูเหนื่อยมาก
ช่วงแรกๆน้องยังไม่ชินต้องแบบให้พักไว้
อ่าเออใช่อาจจะได้นิดนึงเนาะเซลมันดูเป็นคนที่แบบอ่อนแรง
เมื่อกี้เขาว่ายเร็วมากเลย
ว่ายเร็วไหมวันนี้เจเจติดเรียนเจเจไม่ได้มาส่งเองอะชิลลี่บอกว่ามามีเอาเซลไปว่ายน้ำอย่าทำเซลป่วยนะไปว่ายน้ำแล้วเซลจะแบบไม่สบายหรือเปล่าเจเจ
เราไม่ใส่
conservative เหมือนแบบเหมือนแม่ที่เป็นห่วงลูกไม่อยากให้ลูกไม่สบายอะทรงนั้นเลยชาบูอยากว่ายไหมคะ
ผมก็กลัว
อยากว่ายด้วยไหมคะคนนี้แหละอยากวิ่งอยากว่ายด้วยล่ะ
อันนี้เหมือนอยากลงไง
ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยชาบูชาบูได้ลูกเก่งลูกเก่งเก่งอะเก่งเก่งเก่งอะเก่ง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 โอ้เก่ง
อ๋อชาบูตัวเล็กอ๋อนึกว่าตัวใหญ่
เก่งจังเลยเก่งจังเลยหน้าตลกเลยตัวเปียกแล้วหน้าตลกเลย <laughs> ดูดิ หน้าตลกไหมคะ หน้าหนูตลกไหมคะถ้าตอนหนูหน้าเปียกๆแบบนี้ค่ะ